ขยันอย่างอย่างหนักเลย อยู่เงาเงาเนาะไม่รู้จะทำอะไรก็ เปิด เปิด เกือบเป็นอาทิตย์แล้ว เหมือนป้าติ๋มทำคลิปไปหรือ ไม่ไม่เห็นทางคลิปนะคะ <laughs> ไม่ ก็จะขึ้นแต่ห้องไลฟ์ไปเลยไม่โพสต์นะคะ โพสต์แต่ โพสต์ได้แต่ เออขนาด สตอรี่ผมก็ ไม่อยากเอาอะไรลงหัวเยอะเนาะ <laughs> เอาเอาธรรมชาติธรรมชาติก่อนเนาะ <laughs> ก็จะขึ้นแต่ห้องไลฟ์ไปเลยไม่โพสต์นะคะ โพสต์แต่ โพสต์ได้แต่ เออขนาดสตอรี่คลิปตลกหรอก <laughs> กลัวคนเขาไม่ตลกด้วยเนาะ <laughs> แก่แล้วก็ไม่เจียม <laughs> นั่งลบอยู่นั่นแหละนะลบลบภาพเก่าๆ ภาพที่เราพยายามจะไอ้นี่ไว้นะคะเนาะป้าติ๋มก็ลบออกเลยนะคะ ป้าติ๋มขึ้นไลน์ แต่นิดหนึ่งก็เอานะคะเพื่อนๆเออ เออ โอเค เพื่อนสนิทก็เลิกคบ <laughs> เล่นเฟซเยอะเกินไป <laughs> ก็ไม่เข้าใจกับเราเนาะ ว่าเราทำเร็ว <laughs> เข้าไปดูคอมเมนต์เพื่อนทุกคน ใครจะเด้งมาประมาณคนหนึ่งประมาณห้าคลิปหรือสิบคลิปป้าติ๋มก็ดูให้ทุกคนเลยค่ะ สวัสดีจ้า เครื่องมันเบาแต่ก็ไม่ใช่ค่ะ <laughs> ยังเหมือนเดิมนะคะ ทำไงได้ ป้าติ๋มอยากอยากเห็นคลิป <laughs> ผมก็ ไม่อยากเอาอะไรลงหัวเยอะเนาะ <laughs> เอาเอาธรรมชาติธรรมชาติก่อนเนาะ <laughs> แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนไลฟ์สดนะป้าติ๋มเห็นปุ๊บป้าติ๋มจะเข้าไปนะครับ ขึ้นมาไลฟ์ยี่สิบนาทีแล้วนะคะ ทีนี้เพิ่นกับส่ง มาว่า สวัสดีจ้า ทีนี้เพิ่นกับส่ง มาว่า เข้าไปดูคอมเมนต์เพื่อนทุกคน ใครจะเด้งมาประมาณคนหนึ่งประมาณห้าคลิปหรือสิบคลิปป้าติ๋มก็ดูให้ทุกคนเลยค่ะ <laughs> ผมก็ ไม่อยากเอาอะไรลงหัวเยอะเนาะ <laughs> เอาเอาธรรมชาติธรรมชาติก่อนเนาะ <laughs> ยาวไม่ได้ก็ตั้งแต่วันนั้นเลยนะคะ หลายวันแล้วเนี่ย เป็นอาทิตย์แล้วค่ะ นะ ป้าติ๋มโพสต์ได้ห้าวันแล้วค่ะ ป้าติ๋มก็ไม่ใช่คนใหม่ไม่ใช่คนเก่านะคะป้าติ๋มอีกแล้วค่ะป้าติ๋มวันนี้ มาพูดกันเมาส์มอย <laughs> สัพเพเหระเนาะค่ะเนาะป้าติ๋มมาจ้ามียกมือหน่อย <laughs> ป้าติ๋มก็ร้องเพลงเป็นนะคะได้นิดเดียวก็เอาเนาะ <laughs> ขยันอย่างอย่างหนักเลย เกือบเป็นอาทิตย์แล้ว เหมือนป้าติ๋มทำคลิปไปหรือ ไม่ไม่เห็นทางคลิปนะคะ <laughs> ไม่เกผมงอกๆนี่ก็ทันสมัยอยู่ด้วยค่ะเนาะ ของที่เก่าๆป้าติ๋มไม่ใช้หรอกค่ะ <laughs> เดี๋ยวสองทุ่มค่อยลงเนาะ สวัสดีค่ะ มา จองเก้าอี้เลยนะคะเก้าอี้แถวหน้าเลยเก้าอี้ว่างเยอะ นาทีนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ คุณอานะคะ <laughs> คุณอาเอ็น พูดไปก็พูดไม่ได้นะคะหลายวันแล้ว ตั้งแต่ป้าติ๋มโพสต์ งานแต่ง อย่างรีบเลยค่ะเพื่อนๆ มาดีกว่าไม่มานะคะเนาะ <laughs> เปิดค่ามองคลิปนั้น แล้วก็ Facebook Facebook จะบอกว่า เอ่อ แป๊บเดียว ขานิดนึงนะคะ สิบเก้า สิบสองนาทีเนาะวันนี้ค่ะ ติ๋มก็มาเช่นเคย <laughs> นะคะ